อ่าคุณบุษรินก็จะเห็นนะครับกรรมวิธีการทำนะครับ
มันจะตก
พูดได้เลยนะครับ น่าจะครั้งแรกในชีวิตของพวกผม ขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือกะเพราป่านะครับผมโอ้โหใส่เทียมโอ้โห โอ้ใส่เยอะเลยนะครับผม เนี่ยแบบแบบดับกลิ่นไม่มีกลิ่นนั่นเลยเนาะ
คือไก่ขันนิ้วถือว่า รสชาติเป็นไงป๋า
เขายังไม่ได้นอนนะมันขันเราไกล
ฮะ ห้าทุ่มครึ่งบ่ห้าทุ่ม บอกผมที
ห้าทุ่มแล้วมั้งเนี่ย วันนี้ตอนเช้าครับ หลังจากที่พวกเราเตรียมของตั้งแต่เมื่อวานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถพ่วง หรือรถเราได้ เช็คเรียบร้อยนะครับผมพร้อมที่จะออกเดินทาง วันนี้ไม่รู้ว่าจะไปไหนบ้างไปทำอะไรไปกี่วัน ผมอยากฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมไม่ใช่ดูแต่เฟซนะครับผม อ่าแล้วเข้าไปดูใน YouTube ก็อย่าลืมถ้าถูกใจนะครับกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เราจะพยายามไปสรรหาสถานที่สวยๆนะมาให้ท่านได้ชมนะครับท่านนอนดูอยู่บ้านเลยไม่ต้องไปเที่ยวครับพวกเราจะไปเที่ยวให้ดูครับโอเคครับตามเราไปครับผมสวัสดีครับ
อ่าวันนี้จะเดินทางต่อแล้วจะไปเที่ยวไหนตามเราไปนะจ๊ะ <laughs> ไม่ไม่เห่าหรอก
ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านเป็นชนเผ่าเขมรนะครับผมไทยเขมร ไม่ใช่ประเทศเขมรนะนี่คือประเทศไทยเนาะ วันนี้นะครับน้องชายอุทัยนะครับผมก็มารับเอา เขาบอกว่าเป็นนักล่าไม่รู้ว่าจะล่าอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยติดตามว่าพวกเราจะไปล่าอะไร เนาะสำหรับผมแล้วไปล่าหาความสุขครับผม นี่ เหมือนเบ็ดนะครับเหมือนเบ็ด
มีเดียอยู่นี่เลย
นี่นะครับ
จะจะโทรไป
ใส่เข้าไปเนาะ
จะโทรไป
จะเป็นอะไรยังไงนะครับแล้วก็เตรียมเสบียงอาหาร
ร้านค้านี่ใกล้
นะครับมะละกอ อ่ะรอติดตามพวกเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมไปทำอะไรตามล่าอะไรครับผม ครับก่อนเราจะเข้าเป้าหมายนะครับเราก็เตรียมเสบียงครับเตรียมเสบียง อ๋อเป็นร้าน โชห่วยนะครับขายของทั่วไป ต้องซื้อขนมหน่อย คุณบุษลินก็เตรียมโค้กครับน้ำโค้ก ก่อนจะเข้าพื้นที่นะครับเตรียมขนม เนาะ เป็นขนมปัง นี่เตรียมขนมนะครับขนม ขนมนมเนย
เสบียงครับเสบียง
เสบียงเสบียงที่จะเดินต่อไป
จะเดินทาง
อ่าไม่ต้องกินข้าวกินแค่นี้ก็พอ
สู่ อ่าสู่สนามรบ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า
ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับหลังจากที่เราเตรียมเสบียงแล้วนะ ว่า เราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับผู้มีประสบการณ์คือเขาจะไม่กินข้าวเลยนะครับเขาจะกินขนมแล้วก็ออกเดินทางเลย เราก็ต้องทำตามเขานะครับผม ไม่ต้องกินอะไร นี่คือทางที่เราเดินทางนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่อำเภอขุนหาญนะครับเส้นทางที่จะไปทางหน้านี่ก็คือ ไปอำเภอไพบึงนะครับผมเป้าหมาย อ่าไม่รู้ว่าที่ไหนนะครับยังไม่รู้นะครับผม ตามเรามานะครับ ตอนนี้ทีมงานของเรามาถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม เรายังไม่รู้ว่า เป้าหมายนี้คือเป้าหมายอะไรเขาพามาอะไรนะครับผม อ่าบ้านดวนใหญ่อำเภอพายุนะครับ ห่างจากอำเภอกระทะลักประมาณ ห้าสิบกิโลได้นะ
ครับประมาณนี้
ประมาณนี้นะ นี่ครับทีมงาน
ห้าหกสิบโล
ตอนนี้กำลัง ใส่บูทนะครับผมไม่ใช่จะออกรบนะครับออกล่าครับผม นี่
นี่แล้วหัวหน้าใหญ่
เดี๋ยวแนะนำก่อนครับแนะนำ
เดี๋ยวผมจะสอบถามว่า
นี่คือ
ใครเป็นใครอะไรยังไงมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับผม
พันเอกเด
นี่นี่สัมภาษณ์
อืม
อเซียน
ก่อนนี่คือเซียนกองเขมรขาวแห่งบ้านโนนแฝกครับเนี่ย
อ่า โอ้เขมรขาว
โอ้ยเนาะ
แชมป์ตลอด
แชมป์ตลอด
ออกทั่วโลกได้นี่
อ๋อ
จ่าโทนี่ก็แชมป์เที่ยวที่แล้วนี่ก็แชมป์ฝีมือ
เออ แชมป์อะไรอะแชมป์อะไร
เซียนหนู
แชมป์หาหนูนี่แหละครับ
พาผมมาหาหนู
อืม
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหเพิ่งรู้นะครับหนูนาครับหนูนา
หนูนาฮะหนูนา ส่วนเสือเสื้อแดง
นี่คือทุ่งนาครับทุ่งนาทุ่งนาเนี่ย
เสื้อแดงนี่เซียนยงเซียนยง
เนี่ย อ่าเราจะมา ถามว่าใครเป็นใครมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับผม อ่าว่าไปหายังไงจะรู้ได้ยังไงว่ามันที่นี่มีหนูเพราะมันห่างจากอำเภอที่เราอยู่นี่ตั้งห้าสิบกว่ากิโลทำไมต้องมาไกลขนาดนี้แถวแถวเราไม่มีหรือ
เคยเคยมาแล้วไฟหนึ่งครับ
นะครับ อ๋อเคยมาแล้ว
ครับ
อาทิตย์ก่อนเนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
คิดว่าตรงนี้มีแน่นอน
มีครับ
เรารู้ได้ยังไงว่ามันตรงนี้มีหนู
เห็นขวยมันครับ
ไฟ ไป
ขวยมัน
ครับ
ครับ
หรือที่บ้านมันนั่นแหละเนาะ
หูมัน
บ้านมัน
เป็นรูมันเนาะ
บ้านหนู
ครับรูหนูนี่นี่นี่อุปกรณ์ครับผม
เซียนกล้วยวันนี้ก็ตั้งตัวเลข
เนี่ย
อันนี้เป็นอาวุธ
เป็นอาวุธเอาลอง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 ถอดออกมาทั้งหมดที
อ่า สั่งสั่งมาจากลุงไบเดน
ลุงไบเดนนะ
อ่าลุงไบเดน
อ่า เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นเหมือนคันเบ็ดเหรอครับผมโอ้นี่ครับนี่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 เอาดูดูดู แล้วก็จะเป็นบ่วงเป็นอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวิธีการกรรมวิธีทำยังไงเนาะ
นี่ไปกับเส้นกองเด้อ
อ่ะโอเค นี่แต่ละคนนะครับ ครับตอนนี้นี่ทีมงานของเรานะครับ ต้องเตรียมน้ำนะครับ ขาดน้ำไม่ได้
เบียง
นี่เสบียงครับ อย่างน้อยต้องมีน้ำนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เพราะว่าเราแวะซื้อเสบียงคือแค่ข้าวขนมปังคนละก้อนสองก้อนเท่านั้นเอง
ก็สบาย
ตอนนี้เตรียมการแล้วครับ เตรียมการแล้วนะใส่รองเท้าบูทนะครับ เพราะว่าถนนที่เราจะไปเนี่ย มันไม่ใช่เป็นถนนลาดยางนะครับ
ใช่
ผมอยากจะถามว่าไอ้ที่อยู่ข้างในเนี่ยขาวๆนี่คืออะไร
อันนี้เป็นเม็ดโฟมครับเม็ดโฟม
เม็ดโฟมเอาไปเพื่ออะไรครับผม
เอาไปหมายที่เราจะปักบ่วง ไม่ให้มันหลง
โอ้นี่เห็นไหมความรู้ใหม่นะครับ พี่น้อง
ความรู้ใหม่ความเข้าใจใหม่
แล้วนี่คืออุปกรณ์ล่า
อันนี้คืออาวุธ
อาวุธเขาเรียกว่า
บ่วง
บ่วง นะครับทำทำทำด้วยไม้ไผ่
ทำด้วยไม้ไผ่
เอาออกมาสิ แล้วมีอะไรบ้างมีสายเอาลองลองถอดมาสิ
สายลวด สายลวด
สายลวดนะครับมีสายลวดนะครับ
อ่าทำเป็นวงอย่างนี้
ทำเป็นวงโอ้นี่เป็นวงออกมา
เอ อวงอย่างนี้ ให้หนูมันวิ่งเข้า
วิ่งเข้าตรงนี้
แล้วมันก็ติดอยู่แงก
เหยื่อมันมีไหมเหยื่อมัน
ไม่ต้องใส่เหยื่อครับ
ไม่ต้องใส่เหยื่อโอ้เอาเปรียบมากเลยครับผม
นี่ฝีมือล้วนๆเลย
ฝีมือล้วนๆเลย
เราไม่ต้องลงทุนมาก
โอเค
แค่เดี๋ยว
เรียบร้อยนะครับทีนี้นี่อีกคนนะครับผมเตรียมเลยอันนี้มีมีประมาณกี่บ่วงครับนี่
แต่งตัวกัน อันนั้นเป็นอาวุธอีกชนิดหนึ่ง
น่าจะ
เออ
สองร้อยครับนี่
สองร้อยเอ้าอันคนละอย่างบ่
ครับ คนละอย่างครับ
คนละอย่างเอาอันนี้มันเป็นยังไงเอาออกมาดูสิ
เป็น แบบยางครับ
เอาแบบยางก็มีเอาลองลองลองทำลองลองลองออกดูสิแบบยาง
ครับ ตัวนี้แบบยางครับ ครับ
ยางนี่เอาไว้ดีดตามันหมดหรือยังไง
ครับ ดีดครับ
โอ้
ครับ ตัวนี้เป็นแบบยาง
ดึงออกมาเวลาหนูเข้ามา
ครับ ครับหนูครับ
เออมันก็จะ
จะรัดเลยครับ
รัดคอมัน
ครับใช่
โอ
โอ้อัน้นี้รุนแรงนะรุนแรง
นี่ลองทดสอบที่ทดสอบสิ
รุนแรงนะตัวเนี้ย
อ่า อืม
โอ้แบบโทษประหารสถานเดียวนะตัวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ตัวนี้รัดเลยตัวนั้นตัวนั้นไม่รัด
นี่ ดึงดึงลงมาเนาะ
โอ้ตัวนั้น
นั่นไม่รัด
รัดแต่ไม่ตายตัวนั้นเป็นบ่วงลวดครับ
ไม่ตายตัวตัวนี้แน่นอน
ตัวนี้ดีดเลย
ครับ ตัว
อ
เนี่ย
นี้ดีตายเลยครับ
๋อนี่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 แล้วหนูมันจะเข้ามายังไง
เข้าอย่างนี้ครับ
เดินเข้ามาแล้วก็ไปดึงดึง
ครับ ครับ
โอ้รัดคอเลย
ครับ
โอ้โหโหดร้ายโหดเหี้ยมมาก
มีมาดูครับมาดูว่ามี
อ่ะไป
เสบียงครับ
เสบียงอยู่ด้านในครับมีอะไรบ้างครับลองดึงออกมาดูสิ
ครับ มีทั้งน้ำ
น้ำเนาะน้ำเนาะ
และก็อาหาร
อาหารอาหารไม่มีหวานคาวมีขนมมี
นม ขนม ครับ
นม
มีนม
นมแล้วก็มีโค้กขวดหนึ่ง
ครับ
อ่าโอเคไป
เพิ่มพลัง
เพิ่มพลังเดิน
เพิ่มพลัง อ่าตอนนี้คุณบุตรินกำลังคืบคลานลงมาอยู่นะครับผมเพื่อเราอยากจะไปดู ขนมล้นบ่หรือจังใดฮัน
ไม่ไม่ไม่มีอะไรหล่นซอง
ซองบ่ไป เขาต้องกางร่มนะครับผมไปเดิน รอหน่อยรอหน่อย ครับตอนนี้ผมกำลังจะพาพวกท่านมาดูว่าการทำนะครับดักหนูเนี่ยทำยังไงบ้าง เนาะ
นี่ครับ เดิมตามเดิมตามข้างคันนาครับ
ขนาดเนาะ
ครับ
นี่ คือนายพรานนะครับผมโอ้โหสูงมาก
ข้ามนี้ครับ
อ่าผมเห็นแล้วว่าเป็นกระดาษสีขาวเนี่ยเป็นที่เก่าเขาหรือที่ใหม่
ที่เก่าที่เก่าครับ
ที่เก่าเขา
ที่เก่าแต่ไม่แต่แต่ไม่ถูกครับ
เอ้า ไม่ถูกใช่ไหม
ครับมันยังเดินเนี่ยครับ
โอ้เรารู้เลย
ครับมันยังเดินอยู่
นี่เห็นไหมครับนี่
มันไม่รกเห็นไหม
อ่านี่คือ
มันยัง มันก็เหมือนทางลาดยางแหละทางไหนคนเดินก็จะไม่ค่อยรก
อืมอืม
ครับ แต่จะเป็น
นี่คือรู้เลยว่า
ครับ
ยังมีหนูอยู่
ครับ
เนาะนี่ร่องรอยเก่านะครับผม
นี่ครับ นี่มันยังไปคาบเปลือกหอยมากินอยู่ครับนี่นี่ครับ
อ๋อนี่นี่
แสดงว่ายังมีนี่หอยนี้ยังสดเลยครับนี่ครับ
นี่ ครับผม น่าจะเมื่อคืนนี้เนาะ
ครับครับนี่ยังมีอยู่เลยครับ
เห็นไหมนี่คือการสังเกตนะครับที่เราจะมาดักหนูว่า อ่ามันอยู่ยังไงมันจะอยู่ไหมมันจะมีไหมประมาณนี้เนาะ อ่ะลองดูทำยังไงเอา
ครับนี่ครับอันดับแรกก็
นี่ ตั้งก่อน
ตั้งตั้งวงนะครับ
อ๋อ
จะเน้นประมาณกระป๋องกาแฟครับรูครับ
โอเค
ครับ
เอาแล้วเราเอาใส่ยังไงทีนี้
นี่ครับเราจะเลือกใส่ตรงทางที่มันแคบๆนะครับถ้าเป็นทางกว้างคือหนูมันจะเดินไม่ค่อยตรงตรงรูรูบ่วงที่เราใส่
อ๋อ อืมเป้าหมายที่เราเอาใส่
ครับ
นี่ครับแคบๆเองนะครับผมเล็บ
ก็ จะใส่ใส่สูงกว่าประมาณ นิ้วหนึ่งครับ
พอดีคอมันเดินผ่านมา
ครับ ครับ
โอ้นี่พี่น้องครับนี่ชัดเลยเนาะ
ครับ คือใส่เสร็จแล้วเราก็
นี่ นี่ผมจะให้ดู มีวงมันอยู่ข้างในเนี่ยครับ
ครับ ใส่เสร็จเราก็จะทำหมายไว้ดูตอนกลางคืนครับ
ทำหมายไว้
ครับ ครับ
อ๋อโฟม
ผมคือหมายเป็นธงสัญลักษณ์
อ๋อหมายว่านี่คือ
ของเรามีตรงนี้
มากลางคืน
ครับ
เราจะเห็นเลยว่าเป็นสีขาว
ครับ
โอเคไปเอาอีก
เราก็จะเน้นทีหน่อย
ครับ
ถ้าบ่วงเยอะก็เน้นเน้นที
ทีทำทีที
ครับ ครับ
อันนี้เรารู้เลยว่ามันยังมีการล่องรอยเดินอยู่ใช่ไหม
ยังมีครับมันยังมีครับ
เพราะว่ามันทางยังใหม่ๆอยู่
ครับ ครับนี่ครับ
นี่นี่
พอเดินเดินมามาถึงทางแคบๆผมถึงจะเลือกใส่ครับ
โอ้ทางแคบๆนะ
ครับ ครับ
โอ้นี่นี่เห็นไหมครับนี่ แล้วก็หมายเอาไว้
ครับ
โอเคเลยเนาะ
หนูใหญ่มันจะ
เราเราเรารู้ขนาด แม้แต่ร่องรอยของมันว่าเป็นหนูเล็กหรือหนูใหญ่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ผมเห็นแล้วนี่
ครับ
ยังเป็นรอยใหม่ๆอยู่เลย
ครับใหม่ๆครับอันนี้
อ่าน่าจะมีแน่นอนใช่ไหมแต่ไม่ใช่เป็นหนู
มีแน่นอน หนู
หนูใหญ่
จะไม่ค่อยใหญ่หนู
หนู
รุ่นแขนนะครับรุ่นกระป๋องกาแฟครับประมาณนี้
เนี่ย เอาผมกระป๋องกาแฟนะครับนี่เป็นรอย
ครับเราก็จะเราก็จะลดลดขนาดรูบ่วงลงหน่อย
อ๋อเรารู้เลย
ครับ
อ่ะลองปัก แน่นอนเลยตรงนี้นี่ ปักเรียบร้อยครับผมแล้วก็หมายเอาไว้
มี มีตัวแต่ไม่รู้จะโดนไม่โดน
อ่า
อาจจะโดนหลังแรกๆก่อนก็ได้
อืมแต่เราก็ทำเอาไว้เยอะๆครับ
ผมเน้นทีผมบ่วงเยอะ
บ่วงเยอะเนาะ
ครับ
นี่คุณบุษรินก็มาด้วยนะครับผม
ผมเน้นที
อ่านี่
เน้นใส่ที เพราะเขตนี้กระแตมันก็เยอะครับตรงนี้
อ๋อกระแตด้วย
ครับมางวดก่อนเขาได้ไปแปดตัว
กระแต
ครับ
อืม อ่าที่เราอยู่นี่บ้านดวนใหญ่
ใหญ่ครับดวนใหญ่
บ้านโดนใหญ่
อำเภอพายุเนาะ ใส่อีกแล้วครับใส่อีกแล้ว เอาโอเคครับพี่น้องเราคงไม่สามารถที่จะตามไปได้ตลอดนะครับตอนนี้ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย เนาะเราต้องกลับไปกินข้าวเช้าก่อนแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ
คนละ
กี่โมงถึงจะมาดูอีก
สี่โมงกลับมากินข้าวข้าวเที่ยงครับ
กินข้าวเที่ยง
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็น
ครับ
ประเทศไทย ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับนี่อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยตามไปดูว่าผลงานจะออกมาอย่างไรนะครับผม ครับ
ตอนนี้ต้องลงมาที่พักข้างล่างนะคะ ค่อนข้างจะสูงนิดนึง
ตอนนี้เราลงมาสถานที่ที่เราจะตั้งแคมป์รอ นักล่านะครับผม นี่ บริเวณทุ่งนาครับทุ่งนาโอ้โหได้บรรยากาศได้ feel มากเลย ตอนนี้เวลาครับเกือบสิบโมงแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าครับผม ครูไทยกำลัง นะครับ ปอกมะละกอ จะกินมะละกอตำมะละกอครับผมตอนนี้เราสับมะละกอครับผม อาหารสิบโมงครับไม่ใช่อาหารเช้าแล้วครับผม ตอนนี้ผมขาตันแล้ว ครูไทย เตรียม พริกนะครับเตรียมพริกนุ่ง
ตำครับส้มตำ
ต้มตำ ลองลองท้องก่อนครับ
อืม
ปลากระป๋องครับอาหารทะเล
นี่แหละข้าวมาให้นึ่งมาเยอะ
นี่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 
นี่ข้าวผมก็มี
เพราะว่ามันกลัวไม่อืม
อืม ต้องรีบแล้วครับผมพี่น้อง
อืม
ท้องไม่รอใครแล้วหิวจัดแล้วครับผมตอนนี้กำลังหาอุปกรณ์ เรียบร้อย ลงถาดใหญ่เราเลย เนาะรอรับประทานอาหารของเราส้มตำนะครับเราก็อบน้องวัวแล้วก็ปลากระป๋องเริ่มแล้ว
ไม่ได้เอามาเสียดายแย่บอก
เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่ม ชุดลงอำเภอวังสะพุงแล้ว
ไปหาทุกคน
หิวนะครับอร่อยเลย
เนี่ย
ข้าวครับกินข้าวครับพี่น้อง ส้มตำ
ป๋องกระปา
บรรยากาศทุ่งนาเลยครับพี่น้อง เนี่ย หมดรถเราก็อยู่ที่โน่นครับ ครอบครัวหัวป่าเป็นได้ทุกอย่าง เป็นครูสอน ยูทูบ ก็ได้ครับผม มาทำกับข้าวกินก็เป็น
โอ้โหอากาศสุดยอดมากเลยอากาศ
เก่งมากเลย เอาขออนุญาตกินข้าวก่อนครับพี่น้องเอ้ย การแรกเรามาถึงที่ก่อน ที่เราจะทำนั่นก็คือนะครับ สถานที่ขึ้นสวรรค์นะครับปลดทุกข์ห้องน้ำนั่นเองนะครับผมอุปกรณ์ของเราก็ โครงเหล็กครับมาตรฐานเลย เนาะประการแรกเราต้องตอกเสาซะก่อนลงเสาเข็มซะก่อนครับผม นี่ เพื่อยึดนะครับผม
อ่าทำประตูแล้วตอนนี้ประตูห้องน้ำ ทำแบบง่ายๆ นิมอนนิมอนนะคะตอนนี้นิมอน <laughs> อ่าก็จะได้ประมาณนี้ห้องน้ำ ครูใหญ่ยาวโอ้โหสรรสร้าง ฝีมือล้วนๆ ประมาณนี้ห้องน้ำค่ะพอได้ใช้ได้ โอเคหรือยัง
เรียบร้อย
โอเคหน่อย
จบครับผม ที่สุดเราก็ได้ที่นอนแล้วครับผม ที่ หลบมุมครับที่หลบมุมทางเต็นท์นอนโน้นห้องน้ำเราครับผม ไปดูครับไปดูไปดูห้องน้ำเรา เสร็จสับเรียบร้อยครับผม นี่สี่เหลี่ยมเล็กๆครับไปดู ด้านในนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ มีน้ำนะครับเราก็เราประมาณว่าใช้ย้อนยุคนะครับ เสียมขุดหลุม แล้วเราก็มีที่นั่งนะครับมีน้ำมี ขันตักน้ำนะครับล้าง อ่าโอเคครับพี่น้องนี่คือ ครับเรามาตั้งแคมป์กันเราต้องมีพร้อมนะครับผม นี่ห้องน้ำ โน่นรถเราเราจะนอนที่โน่นครับ อืม
ทดสอบทดสอบ
ครับตั้งแต่เรามาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผมตื่นตั้งแต่ตีห้านะครับผม เราก็เดินทางมาเป้าหมายตรงนี้ แล้วก็มาทำการล่าสัตว์นะครับ ล่าหนูนั่นเอง ครับตอนนี้เราถึงเวลามืดค่ำแล้วประมาณหกโมง เราจะหุงข้าวกินตอน
สามสี่ทุ่ม
อ่าสามสี่ทุ่มนะครับ เป็นหุงข้าวแบบโบราณ นะ ก่อไฟแล้วก็หุงข้าวนะครับ เขาเรียกว่าเสด็จน้ำหมดตัวนี้
ครับหุงข้าวเสร็จน้ำ
เสด็จน้ำเนาะนี่กำลังคนอยู่ นี่ จ่าโทครับ เป็นผู้ชำนาญการ หุงข้าวกินตอนเย็นครับ โอเคว่าตอนสี่ทุ่มเนี่ยพวกเราจะมีอาหารอะไรมานะครับเราจะเจออะไรนะครับติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เริ่มมืดค่ำแล้วนะครับผมวิถีชีวิตของพวกเราที่มาตั้งแคมป์อยู่ตรงนี้นะครับออกล่าหนู นะก็มีไฟ โซลาร์เซลล์นะครับที่เราเตรียมมาหนึ่งหลอด เนาะพอได้มีแสงสว่างครับผมตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ก็คงมีแสงไฟ นิดหน่อยจากโซลาร์เซลล์ครับผม
เขาให้มันให้ไอมันออกให้น้ำมีให้มันมีหูครับ
อืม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 
ไว้เขามันแน่น
อ๋อต้องคนซะก่อน
ครับ ครับ
ถ้าข้าวเหนียวมันต้องสุกซะก่อนแล้วก็
ครับ
ซวยซวยแล้วก็ค่อยเอาใส่กระติบ
คล้ายๆกันครับอันนี้
อันนี้ไม่ไม่ใช่
ครับอันนี้อันนี้อันนี้เปิดหัวอากาศให้น้ำมันออกให้เบิดครับ
ดูอากาศให้น้ำออกเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาใส่ไฟอีกครั้งหนึ่ง
ครับอันนี้เอา
ข้าวยังไม่สุกเนาะหรือสุกแล้ว
สุกแล้วครับแต่
สุกแล้ว นี่เรามาดูนะครับ
อันนี้ ยังไม่เดินครับ
ยังไม่เดินนะ
ครับ
ยังไม่เดินนี่ครับ
หัวคำโพดบ่
นี่นี่นี่
ออกมาหัวค่ำเกิน
ใช่ใช่มันยังไม่ดึกครับผม
อันนี้ดึก
นี่
อันนี้ใกล้ๆ นี่ห้อยห้อยเขาติดนก
ตา ฮะ
ห้อยเขาติดนกนะครับบ่
โอ้
ครับ
นกก็มี
ห้อยเขาติดนกก่อน
ขนมันยังเหลืออยู่เลย
ครับตกตอนคืนครับอากาศเริ่มหนาวครับคุณบุตรินนั่งฟิงไฟแล้วครับตอนนี้
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
อากาศเริ่มเย็นครับผมตอนนี้อยู่ประมาณสองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม เราได้ก่อกองไฟครับผมคืนนี้อากาศเย็นสบายครับนอนเต็นท์ น่าจะนอนแบบสบายสบายเลย ครับสำหรับเช้านี้นะครับเราก็นึ่งข้าวนะครับนึ่งข้าว ไว้กิน นะครับตอนนี้เช้าๆอยู่นะครับพระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมานะ เราต้องไปต่อครับเพื่อนๆกลับไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เราสองคนนี่แหละเดี๋ยวก็ทำอาหารกิน นะครับนี่คือเราออกมาใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านนะครับอยู่กลางทุ่งนาครับพี่น้อง คืนก็นอนที่นี่ครับนอนที่นี่เนาะ นี่รถนอนเราอยู่ที่นี่ครับผม ก็ คงจะทำให้เต็นท์แห้งนั่นแหละ เราถึงจะได้กลับนะครับผมเพราะตอนนี้แดดกำลังมา เนาะถ้าเต็นท์ไม่แห้งเราเก็บมันก็จะเป็นเชื้อราครับนี่บริเวณพื้นที่นะครับผมทุ่งนา โอ้ได้ feel มากเลยครับผม เพื่อนๆกลับหมดแล้ว นะก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับช่องครูใหญ่ยาวครับช่องครูใหญ่ยาว เนาะฝากติดตามกดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเค สำหรับเช้านี้ครับ อ่าคุณบุษรินก็อยากเห็นนะครับกรรมวิธีการทำนะครับ
มันจะตก
พูดได้เลยนะครับน่าจะครั้งแรกในชีวิตของพวกผมเลยที่มา
นี่ดู
เผาไปเลยครับเผาไปเลย
เห็นการทำ
เผาไปเลย
นะครับการล่า
นุ่ยบ่
นะ
วางไปเลยครับไม่ต้องจับบ่อยครับ
อ๋อเหรอ
เลิกนกเลิกละมือกู
อยากทำ
อีกสักพักหนึ่ง
อยากทำคุณบุตรินก็อยากทำนะครับผม
ได้ยัง
นี่
ยังยังยังปล่อยไว้นิ่ง
รถหนังครับรถหนัง
มันก็ไหม้สิไทย
ๆมันต้องการมาความไหม้เหรอครับตอนนี้
ใบนะใบนอก
เราต้องเผาให้มันไหม้เหรอ
เด็ก เด็กบัดดุ
ยังยัง
เอานี้ก็บัด
เอาเอาก็ได้เอา
ไหม้แล้วนั่นไหม้แล้ว
เอาเอาได้ได้แล้วแต่
เตะคนในด่าความเกมเคยบัด
ก็นะครับ
บัดถึงเตะเก
คุ้มค่าเลยครับเรามาวันนี้เราเห็นนะครับหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็น
นี่เนียนเลยนี่เบิ้งนี่เอ
ที่เรายังไม่เคยทำนะครับผม้
ย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ น่าจะเป็น นะครับความรู้ใหม่สำหรับพวกเรา เนาะแต่สำหรับเซียนเขมรขาวนี่
เอ้ยเนียนเลยผิวเนียนเลยเบิ้ง
นักล่าเลยครับผม แล้วก็ครูไทยนี่ก็นี่ปีที่สามนะครับออกมาล่าด้วยกับ
นั่น
นะครับแล้วก็ นักล่าอีกกล้วยทอดนะครับ คุณกล้วยทอดนะครับผม
ออกมาร่วมทีม
มาร่วมทีมด้วยเนาะ
ปีที่สามแล้ว
ปีที่สามเนาะ
โอ้โห สนุก
ปีหน้าผมมาร่วมแน่นอนนะครับปีนี้มาแล้วครับผม
มาไฟแรกๆเลยใช่ไหม
อ่ะโอเคพี่น้องนี่ตอนนี้เราก็จะหลังจากนั้นเราก็จะชำแหละแล้วก็ทำอาหารครับกินกันตอนนี้ประมาณสามทุ่มแล้ว เนาะ
วันวันนี้คงบาดเจ็บ
พริกแกงพริกแกง
เจ็บเจ็บมือก็เจ็บ
อยากเจ็บก็เจ็บขึ้นมาเลยคนเฒ่าคนแก่
เจ็บมือพ่อม
ขันลุ่มขึ้นสาวขึ้นผมจะตกใจเลย คือต้องชะล่าลงเนาะ
ต้องยอมรับ
หกสิบหกแล้วใช่ไหมครับ
เก่งเด็กบ้านนอก
มันมันแห้งแข็งแรงแห้งตา มองใสขึ้นผม ดกดำขึ้นเรื่อยว่าแม่นนี่
จากบ้านบุญ
ร้าน
เริ่มแล้วครับผม
ออกนึ่ง
เออ
เป็นการคั่วหนูครับ
มักเพชรบ่
นี่หนูครับที่เราสับเป็นชิ้นเรียบร้อยเนาะ
วัตถุดิบ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเอา
แกงคั่ว
เครื่องแกงคั่วนะครับ
โอ้โห
นี่เครื่องปรุงครับอันนี้เครื่องปรุง
โอ้โห
เครื่องปรุงครับผม
อ๋อ
พริกพริกพริกหมดสวน
บอกว่าเครื่องเทศนี่
เอาวันนี้แล้วถ้าแกไว้ไว้
เอาถือ
ห้าม
เอาน้ำ
ถือให้
ใส่
ใส่น้ำ
ผมช่วย
เอาน้ำใส่นิดหน่อยคือขิกอ่ะ
ครับบอก
เติมน้ำมาหน่อยได้ไหม
คั่ว
น้ำขิก
คั่วให้คั่วให้เนื้อมันสุกก่อนครับ
อ่าอ่าเดี๋ยว
โอเคนะครับตอนนี้เราคั่ว
ตัวนี้ใส่หอมด้วยป่ะเนี่ย
เครื่องเทศนะครับผมเครื่องปรุง
มัน
มีกลิ่นจนมีกลิ่นหอมแล้วครับผม
เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว
มีกลิ่นหอมครับตอนนี้ก็จะเอาหนูใส่ครับผม
เติมเนื้อ ไปคั่ว
นี่เอาหนูลงไป
โอ้
โอ้โหหนูเยอะเลยครับผม
เยอะมากเลย
เต็มหม้อเลย นี่พี่น้องเอ้ย ฟังเสียงฟังเสียง
เอ็ง นี่ไหนวะเนี่ย
น้อยสลายเสียบหลาย
จัดไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
แป้งนัวแป้งนัวหนึ่งช้อนโต๊ะเต็มเต็มื
อ ม
ดูเอาครับผม
อ๋อนั่นเกลือนะที่กองกองนี่คือเกลือนะเกลือ
เกลือด้วย อ๋อ หลังจากที่เราทำอาหารเสร็จนะครับนี่กรรมวิธีอีกความเชื่อ นะครับนั่นก็คือนักล่านี่ต้องเอาข้าวและอาหารที่ทำนะครับให้ปู่ย่ากินใช่ไหม
ไหนล่ะ ครับ
นี่
เออ เต้น
เช่นไหว้ให้กับปู่ย่าตายายนะครับผม
เจ้าที่เจ้าทางครับ
บรรพบุรุษนะครับเจ้าที่เจ้าทางที่เรามาครั้งนี้นะไป นี่ครับผม
ให้โชคให้มัน
นี่
ครับ โชคให้มัน สุภูสุคนเลยครับได้หนูตัวใหญ่ๆสุภูสุคน
นี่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 ครับผม นี่คือกรรมวิธีนะครับ คือยึดถือกันมาตลอดนะครับหลังจากมาล่าเราก็ต้องมี อาหารให้กับนะครับบรรพบุรุษนะครับผม เริ่มแล้วครับตอนนี้นี่ได้เวลาประมาณสามทุ่มกว่าเกือบ
จ้าเชิญค่ะ
สี่ทุ่มแล้วนะครับที่เรามากินอาหารกัน นี่เอาวางลงเลยนี่ผมก็จะร่วมด้วยนะครับผม
โอ้
คือไงกินอีก
นี่
เปิ
นี่คือนายพรานเรานักล่าเรานะครับผม
ย่องมาละ
เอาเลยนั่งนั่งเลยเลย
มาเข้ามา
นั่นถอย
เอาเริ่มเลย
ลุยเลย
เริ่มเลยลุยเลย
โอ้บ่แพงก่อนบ่
อ่ากินโอ้โหอ่ะ
เออ
โอ้ย
เอา
ได้เวลาละ
กินที่ล่ะเจ้านั่น
แม่นี่เด้อ
ห่วย
โอ้ยน่าอร่อยมาก
แทงทุกคนตัว
เอาไปบื้นเสาแน่
บ่ แก้หนาวบ่ แก้หนาว
เดี๋ยวน้ำบื้นเสาแน่
ทางตัวนี้ คือใกล้ขันนิ้วถือว่า
รสชาติเป็นไงป๋า
เขายังไม่ได้นอนนะมันขันเราไกล
ฮะ
ห้าทุ่มครึ่งบ่ห้าทุ่ม
บอกผมที
ห้าทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
น้อยไง
มันก็ขันแล้วห้าทุ่มแล้ว
บอกไม่ได้ อืม